วัสดีครับ คลิปนี้พามาดูรถเกี่ยว อ่า ที่หลายคนถามครับ ถาม เนื่องจาก ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกค่ายไหนดี ที่ก็เราเอาคำเป็นกลางนะ เราพูดแบบกลางๆนะ ว่าอู่นี้มีข้อดีข้อด้อยจากอู่นี้ยังไง อู่จุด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 เนี่ย ผมพูดไม่ได้ พูดไม่ได้เกิดการติฉินนินทาได้ว่าเราวิจารณ์มาติ เขาก็ทักมาเยอะครับ ทักมาเยอะว่า อย่างอูนี้ อูนี้เป็นไง อันดับแรก อันดับแรกนะครับ คุณต้องดูราคารถนะครับ คุณต้องดูราคารถ รถมันคันเท่าไหร่ สองล้านกว่า หรือล้านกว่า บางที รถล้านกว่าบาทไม่ถึงสองล้าน อันนี้ผมคร่าวๆนะ ใครรู้บ้างว่ารถเกี่ยวหนึ่งคันนี่ ต้นทุนเขาประมาณกี่ล้าน ใครรู้บ้าง อันนี้เรา ผมก็รู้นะ ผมรู้แต่ว่า อันนี้ผมไม่ก้าวก่าย เพราะว่าทุกคนทำต้องมีกำไร ทำแล้วขาดทุนไม่มีใครโง่ทำครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรก รถหนึ่งคันน่ะ ต้องบอกว่าเหล็กเหมือนกัน เหล็กที่เริ่มต้น ต่อขึ้น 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 สแตนเลสที่ใช้ ความหนาของเหล็ก ความหนาของเหล็ก เราก็ลดคอร์สไปได้แล้ว ลดไปได้อาจจะเกือบแสนนะทั้งคันอ่ะ แล้วสแตนเลสนะครับ สแตนเลสราคาต่างกันมากนะครับ สแตนเลส อันนี้มิลห้า ถ้าถูกหน่อยก็จะเป็นมิลสอง อ่า ราคาถูกหน่อย มิลสอง เกรดนะครับ เกรด สองศูนย์หนึ่ง สามศูนย์สี่ นี่ราคาก็ต่างกันเยอะแล้วครับ ราคาเกรด เขาเรียกว่าเกรด เลสแท้เลสเทียมครับ เลสเทียม เลสผสม ซึ่งเลสผสมนี่มันจะเจาะง่ายมากครับ ลองใช้สว่านเจาะดูเลสแท้กับเลสเทียมนะครับ ลองใช้ดูครับ <coughs> แล้วเรา <coughs> เราก็จะรู้เลยครับ เรารู้เลย ว่าเลสแท้กับเลสเทียมนี่ต่างกันมากครับ เวลาเราเจาะ เจาะง่ายมากครับ ถ้าเป็นเลสเทียม แล้วก็เครื่องยนต์ <laughs> อ่า เครื่องยนต์มันก็จะมี J จะมีหลาย J นะครับ เจ วัน เจ ทู เจ โฟร์ เจ ไฟว์ เจ ทู สองหก Turbo เจ ทู เจ วัน เจ โฟร์ อย่างเงี้ย ราคาก็ต่างกันเยอะ อันนี้ก็ เอฟ ซี อยากให้เปรียบเทียบให้ฟัง เข้าใจหรือยังครับ <laughs> เข้าใจหรือยัง แล้วราคารถไม่ถึงล้าน คันนี้ สองล้านสามห้า อู่นี้น่าจะสองล้านสองห้าหรือเปล่าประมาณเนี้ย นี่ ณ ตอนนี้นะ ณ ราคาตอนนี้ แล้วมีคนโทรมาฟ้องผมเยอะมากว่าอู่นั้นอู่นี้เป็นยังไงมีปัญหามีแผลเยอะ ประมาณนี้อันดับแรกผมต้องบอกว่า เออ เขาทำไม่เหลือแล้วเขาทำทำไม ผมจะบอกว่า ของดีและถูก มันมีน้อยครับ <laughs> มันมีน้อย แล้วก็ทำไม่คุ้ม อันนี้ต้องโทษคุณเองนะครับต้องโทษคุณเอง ต้องหนึ่งคุณเห็นแก่ของถูกคุณอยากได้ของถูก แล้วพอรถมีปัญหา พอรถมีปัญหา เราจะไปโทษเจ้าของอู่มันก็ไม่ถูกนะครับ บางทีทักมาเปรียบเทียบให้ผมฟังหน่อยครับว่าอู่นี้เป็นยังไงบางทีอู่นี้มีปัญหาโทรมาฟ้องผม เล่าให้ฟังเราเล่าให้ฟังผมก็จะบอกว่า ต้องเห็นใจเจ้าของอู่บ้างครับเพราะว่า แบบรถราคาเนี้ย คุณจะไปเอาแบบคุณภาพ perfect ผมว่าถ้ามันดีจริงอ่ะผมไปซื้อเลยผมไม่มาซื้อหรอกสองล้านสาม สองล้านสี่ นี่คือการดูรถการมองรถ บางทีก็ ต้องเห็นใจเจ้าของอู่นะเขาทำแล้วไม่เหลือเขาจะทำทำไม เอ่อบางทีมันก็เป็นการตัดสินใจของคุณอ่ะ คุณเปรียบเทียบผมถามแล้วครับทำไมซื้ออู่นี้ ผมรู้อยู่ ผมว่ามันถูกดีครับนะ คำว่ามันถูกดีนะนะก็แสดงว่า ต้องโทษคุณเองแล้ว แต่เขารับประกันนะครับเขาก็รับประกันครับ แต่จะไปโทษอู่ทั้งหมดมันก็ไม่ถูกครับ เนาะ นี่ก็เล่าสู่ฟังครับมี ปัญหาจะให้ผมเปรียบเทียบอะไรครับว่าอู่นี้มีจุดดีจุดด้อย อันดับแรกคุณไม่ต้องถามนะครับคุณดูราคาครับคุณดูราคา ราคารถ มันต่างกันถ้าคุณซื้อรถถูกไปแล้วมันมีปัญหา มันต้องโทษคุณไหม ก็เอาง่ายๆว่า ถ้ามันถูกและดีจริงอ่ะ คุณภาพมันครับมันเต็มร้อยจริงอ่ะ ผมไม่มาซื้อรถแพงหรอกครับเนี่ยมันแพงไหมผมก็ว่า มันราคามันก็ราคาทั่วไปอู่อื่นเขาก็ขายราคานี้นะ บางทีอ่ะคุณอยากได้ของถูกแต่คุณจะเอาดีพอมีปัญหา ก็จะไปว่าอู่มันมันก็ไม่เสมอไปเนาะ ผมว่าบางทีเจ้าของอู่ก็น่าสงสาร เออเขาขายถูกต้องบอกก่อนว่ากำไรเขาน้อยอยู่แล้วครับหรือแทบไม่มีกำไร แล้ว งานอ่ะมันคนละเกรดกันอยู่แล้วครับ ไม่มีใครใส่ออปชั่นเต็มให้คุณอย่างที่บอกหรอกครับถ้าราคาถูกเงี้ย มันที่ต้องดูก่อนครับ เข้าใจยังครับ <laughs> มากเข้าใจหรือยังครับว่า รถหนึ่งคันอ่ะมัน มันลดคอร์สได้เยอะคำว่าลดคอร์สก็คือลดต้นทุนก็คือว่า พวก เหล็กก็จะลดความบางสแตนเลสสแตนเลสมันก็มี mirror แท้ เลสสามศูนย์สี่ mirror นี่โคตรแพงครับต้องบวกอีกหนึ่งแสนบาทนะครับ ถ้าคุณจะเอาแบบ สามศูนย์สี่เลสเงาเลสเงาสามศูนย์สี่แท้ทั้งคันเนี่ยคุณต้องเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งแสนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ แล้วโครงข้างสแตนเลสคุณก็ต้องบวกเพิ่มครับ แล้วคุณจะเอาแบบ แท้แท้แท้หมดทั้งคันมันก็ เขาไม่เหลืออะไรแล้วครับเจ้าของอู่เขาไม่เหลือแล้วครับ เขาทำรถขายเขาต้องรู้ต้นทุนรู้ที่มาที่ไปครับ เนาะ อะไรต่อล่ะ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ก็มีหลายโค้ดหลายราคาปั๊ม ปั๊มเดี๋ยวนี้มันก็มีปั๊มใหม่ปั๊มใหม่กับปั๊มเก่านอก กับปั๊มเก่าตัด เช็คอันนี้ซึ่งนี้เราก็ ไม่รู้อย่างตัวเดินสมัยนี้ตัวเดินมันก็มีหลายเกรดมีถูกมีแพงโซ่ตอนนี้โซ่ยิ่งแต่ราคาถูก โซ่ตัวเดินมีหลายเกรดมากโซ่ roller ครับเดี๋ยวนี้ roller ลูกละพันก็มี ลูกละพันลูกละเก้าร้อยมี โซ่คู่ละสองหมื่นเจ็ด ก็มีนะเขาประหยัดไปได้เท่าไหร่แล้วครับ <laughs> เขาประหยัดไปได้เยอะแล้ว แค่ แค่เลสทั้งคันนี่ใส่เป็นเลสเทียม เลสผสมนี่ เขาก็ประหยัดไปได้น่าจะเป็นแสนครับประหยัดไปได้เป็นแสน อันดับแรกมันต้องดูที่ตัวคุณเองอะเนาะ มันต้องดูที่ตัวคุณ คุณเอาราคามาเปรียบเทียบ เอ่ออย่างรถคันหนึ่งราคาเกินกันประมาณห้าหกแสนน่ะ แล้วคุณจะเอาเอ่อคุณภาพเท่ากัน มันเป็นไปไม่ได้ครับมันเป็นไปไม่ได้คุณต้อง ต้องโทษที่ตัวคุณแหละครับจะโทษบางทีโทษเจ้าของอู่หมดก็ไม่ถูกครับ อ่า อย่างนี้คันเนี้ยดูครับ ดูดูสิ่งที่เขาใส่ให้ครับดู เนี่ยฉากเลสตัวหนึ่งนี่ไม่ใช่ถูกๆนะครับนี่ ฉากสองนิ้วนี่หนาขนาดนี้ครับเนี่ย อันนี้ชุดคานรับครับแล้วก็จะมีนี่เห็นไหม เลสกี่มิลนี่ สี่มิลห้านี่เห็นไหม เลสสี่มิลห้าเขาเป็นคานรับ รับชุดฐานอุ้มนะครับเนี่ยก็จะเป็นเลส เนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะครับนี่ นี่ มันไม่ใช่ถูกๆคาน เนี่ยชุดรับ แผ่นลิ้นรับดูครับ มันก็ไม่ใช่ถูกๆอย่างข้างเนี่ยเขาจะให้กี่มิล เนี่ยอย่างตัวเนี้ยกี่มิลนี่ ตัวนี้น่าจะสามมิลเนี่ย เนี่ยตัวนี้สามมิล เนี่ยสามมิล เนี่ย มันต่างกันนะครับต่างกัน อย่างหลังคอหลังปากเขาจะให้กี่มิล ตัวนี้อาจจะลดมาเป็นมิลสองมิลสอง เดิมน่าจะเป็นมิลห้าแล้วก็เกรดของเลส เนี่ย ตัวนี้ก็มีผลเหมือนกันครับเพราะว่า ถ้าเกี่ยวข้าวนะครับข้าวมันเปรียบเสมือนกระดาษทรายเลยนะ มันจะถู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 ท่อท่อนะยิ่งเล็ก ยิ่งสึกหรอไว การเสียดสีมันก็เยอะแล้วก็ลูกเกลียวมันต้องขึ้นไปที่รอบจัดนะครับรอบจัด เห็นไหม การสแตนเลสด้านข้างด้านอะไรก็ดูนะ เนี่ย ตัวนี้ แล้วก็เพราะฉะนั้นครับ <laughs> อันดับแรกคุณจะให้ผมเปรียบเทียบนะคุณคุณเอาราคาสองอู่มามาเปรียบเทียบกันก่อนครับ มันเกินกันกี่แสน เกินกันกี่แสน เนาะไม่ต้องถามผมครับถามใจคุณเองครับถ้าคุณ เอ่อคิดว่าอู่นี้มันถูกแล้วคุณซื้อ คุณจะมาเอางานดีเท่าอู่ที่แพงกว่า อันนั้นคือคุณคิดผิด คุณคิดผิดครับ เนี่ย ไอชุดข้างเนี่ยไม่ธรรมดานะชุดข้างเนี่ย ชุดข้างโครงที่เป็นสแตนเลสเนี่ย ชุดเนี้ย ถ้า ไล่เอาจริงๆนะตกไปหลายหมื่นเลยนะนี่ ชุดข้างที่เป็นสแตนเลส อย่างคานเนี่ย คานบนเห็นไหมครับนี่เป็นสแตนเลสทั้งหมดครับนี่ จุดคานรับ นี่อย่างข้างนี้ก็เป็นสแตนเลส เนี่ย เนี่ยให้ดู นี่ชุดนี้ครับเนี่ย ชุดนี้เป็นสแตนเลสเนี่ย ชุดเนี้ย ไม่ธรรมดานะครับ บางอูก็ใส่เป็นเหล็กเป็นอะไรไปนี่ชุดเนี้ย เนี่ยชุดเนี้ย ก็เป็นสแตนเลสนี่ อย่างเงี้ย ต้องมีห้าหมื่นนะครับ ต้องมีห้าหมื่นนะ ชุดเนี้ย ดูความหนาของสแตนเลส นี่เป็นฉาก หนาแค่ไหนดูเอา ก็จะประมาณเนี้ย คงไม่ต้องถามแล้วใช่ไหมว่า ให้เปรียบเทียบ แล้วอีกอย่าง ชุดถังอุ้มชุดถังอุ้มชุดฝาอุ้มทั้งหมดอ่ะ มันขึ้นอยู่กับ เอ็น เนี่ยเห็นไหม เอ็น เขาเรียก เอ็น มันนะ ชุดโครงสร้างเห็นไหมมันเป็นสแตนเลส ขึ้นดูก็รู้ครับเวลาพับอุ้มพับอะไรก็รู้ครับถังอุ้มนี่ชุดหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะ พับแล้วก็ยืนดูยืนเหยียบดูก็รู้ครับมันอ่อนมันแข็งแค่ไหน ชุดที่ต้องรองรับข้าว แล้วก็ ชุดเอ็นที่เขาวิ่งเนี่ย มันเป็นเหล็กหรือเป็นเลสเนี่ยถ้ามันเป็นเหล็กมันก็ลดราคาได้เยอะครับ ราคามันก็ถูกหรือว่าสมัยนี้เขาเอา เอาเลสมิลห้าพับเป็นตัว C พับเป็นตัว C วิ่งเป็น N แทนอย่างนั้นมันก็จะได้ถูกและก็ประหยัด นี่เขาจะพับเป็นลักษณะนี้เอาลีดลีดแผ่นเนี่ย พับเป็นตัว C แล้วก็วิ่งแทน นี่มันก็เป็น N เป็น เป็นเมนหลักแล้วเนี่ย นี่ แต่นี้ ซึ่งบันไดเนี่ยเอาให้เทียบบันไดเนี่ยก็ต่างกันแล้วครับนี่บันได ก็จะประมาณเนี่ยบันได บันไดขึ้นบันไดแบบนี้ก็จะแพงหน่อยบันไดไอเป็นแป๊บแป๊บแป๊บอย่างนี้มันก็จะถูกหน่อยเนี่ย เป็นบันได ดูครับ นี่เขาใช้เลสสามมิลตัวนี้เป็นเลสสามมิลครับนี่วิ่ง พับ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับ นี่บันไดอันนี้เป็นบันไดของเพชรเจริญนี่ นี่คุณดูครับ ตัวนี้ห้าพันนะครับนี่ บันไดตัวนี้ถามว่าแพงไหม คุณดูเขาใช้เลส เขาใช้เลสสามมิลครับแล้วก็เลเซอร์ทั้งจุดนะครับ แล้วก็ตัวนี้พับเป็นบันไดนี่เห็นไหม อันนี้มันโดนท่อไอเสียครับนี่ เนี่ย ประมาณเนี้ย ซึ่งก็ ไม่น่าถามนะครับว่ามันได้หรือไม่ได้ราคามันต่างกันทำไมมันถึงแพงกว่ากันเปรียบเทียบ นี่ยังไม่ได้ไล่ช่วงล่างไล่โซ่ไล่นะก็คร่าวๆนะครับ พอจะเข้าใจหรือยังครับประมาณนี้ครับ ไม่ต้องให้เปรียบเทียบเอ่อซื้อรถเกี่ยวก็ดูเงินในกระเป๋า ดูตัวเราด้วย สมัยนี้เถ้าแก่ใหม่ถ้ามือไม่เปื้อน คุณอย่าหวังว่าคุณจะรวย นอกจากคุณจะมีอาชีพเสริมอาชีพอย่างอื่น ถ้าวันๆคุณจะไป ซื้อน้ำมันแล้วก็มานั่งเช็คเที่ยวตอนเย็นเช็คไร่เช็คอะไร รอดยากครับแต่คุณต้องมีอาชีพเสริมต้องมีรายได้เสริม หรือถ้าเงินเหลือถ้ามีเงินเก็บจริงๆสองล้านสามล้านคุณซื้อมา คุณไม่มีงวดงั้นรอดครับรอด เนาะ เดี๋ยวนี้นะเห็นไหมวันนี้ผมไม่มีงานนะวันนี้ผมไม่มีงานก็ งานหมด ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนแต่ผมจะเช็ครถ เช็ครถก่อนค่อยเช็คงาน ว่าจะไปไหนต่อ เดี๋ยวนี้สมัยนี้มีเงินซื้อรถไม่ใช่ว่าจะมีงานครับ ไม่มี รถคุณต้องผ่าน รถคุณต้องผ่าน connection คุณต้องได้คุณจะไปหางานที่ไหนครับมันมันไม่ใช่นาปีครับ นาปียังหาที่ลงยากเลยที่ดีๆเนี่ย มันมีเจ้าของหมดครับเนาะ อันนี้ครับบอกสู่ฟัง สวัสดีครับ